พาชมต้นมะนาวครับ มะนาว ฝนตกใส่นะครับ มะนาวกำลังเติบโตครับ ครับ มะนาวปลูกเองครับ ยังไม่มีลูกเลยครับ อีกสักปีสองปีนะครับ ยังมีลูก นี่ครับ ปลูกเองครับ ภูมิใจตนเองครับ มะนาวนะครับ มะนาวสวนครับ เปลี่ยนจากส่องพระนะครับ เปลี่ยนจากส่องพระบ้างมาชมธรรมชาติบ้างนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ นะ บางคนอาจจะเบื่อพระนะครับ เพราะว่าหาไม่ค่อยได้นะครับ พระ นะ มาส่องต้นไม้บ้างนะครับ นี่ครับ ปลูกเองครับ ปลูกเองครับ อันนั้นก็เปลือกเงาะนะครับ เอาเอามาไว้เป็นปุ๋ยนะครับ นะครับ ครับ ช่วยติด ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนี่ย แล้วผมจะสรรหามาให้ดูเลยนะครับ อะไรอะไรก็จะเอามาถ่ายลงนะครับ